สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับหมอดูก้อยนะคะ คลิปนี้เป็นการดูดวงของชาวราศีกุมประจำเดือนกันยายน 2561 ค่ะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกุมนะคะ ดูดวงครั้งนี้ใช้ไพ่ยิปซีนะคะ มันก็ต้องเป็นการอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษ ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอดูก้อยนะคะ เข้าไปใน Facebook Fanpage หมอดูก้อย 294 นะคะ การดูดวง อยากจะให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ มันจะเป็นแบบกว้างๆนะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าชาวราศีกุม มีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดือนกันยายนนะคะ นี่หมอดูก้อยหยิบไพ่มาเนี่ย มันเป็นไพ่8ดาบเนี่ย มันจะบอกถึงว่า ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะประดังเข้ามากับชาวราศีกุมนะ จริงๆท่านเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย บางทีภาพลักษณ์ของท่านน่ะ จะมีคนมองว่าท่านน่ะ เจ้าระเบียบจู้จี้ ขี้บ่น หรือเอาจริงเอาจังกับการทำงาน แต่ลึกๆอ่ะ ท่านเป็นคนมีความเมตตานะคะ ทำงานให้เต็มที่ งานมันมีอุปสรรคแค่ไหน ท่านพร้อมที่จะต่อสู้ แต่สิ่งที่ท่านเสียเปรียบ สิ่งที่ท่านทำไม่ได้ คือท่านไม่ค่อยชอบประจบหรือเอาใจใคร มันทำให้ชาวราศีกุมมีความทุกข์กับเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การงานเนี่ยมันเลยก่อให้เกิดปัญหาอีกมากมาย ขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์นิดนึงค่ะนะ เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ การงานหากท่านทำงานนะคะ ทำงานบริษัท และทำงานด้านของเงิน เงินรายรับรายจ่ายนะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในดวงระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าหยิบไพ่ Justice มาเนี่ย ปัญหาคือราศีกุมระวังจะเกิดเรื่อง คือเหมือนถูกใส่ร้ายอ่ะ ใส่ร้ายในหน้าที่การงานได้ ท่านอาจจะไม่ได้รู้เรื่องจริงๆเลย แต่ท่านไปอยู่ในเครือข่ายหรือไปอยู่ในกลุ่มที่ เขามีความไม่ชอบมาพากล เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะว่าท่านจะเกิดปัญหานี้ แต่ว่าด้วยมีไพ่เดอะซันค่ะ ท่านไม่ได้ทำความผิดอะไรนะคะ หากมีปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมา เรื่องการจับผิดหรือการใส่ร้าย ท่านจะมีทางออก มีคนช่วยเหลือ มีทางออกให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์และควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ อย่าตื่นเต้นตกใจนะคะ แก้ไขงานเป็นเรื่องๆไปนะ ก็จะบอกว่าการงานของชาวราศีกุมมันจะมีปัญหาคือบางทีเนี่ย อุปสรรคเนี่ยมันมามากมายจนไม่รู้ว่าจะจัดการอันไหนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะย้ายงานนะคะ เพราะว่างานมันเยอะ งานเยอะแบกรับภาระเยอะ แต่ว่าเพื่อนร่วมงานไม่ได้ช่วยงาน นะคะ เป็นการโยกย้ายงานเพราะว่าเรื่องของเงิน อาจจะมีการนำเสนอจากที่อื่นที่ดีนะคะ ก็กำลังมองหางานที่ใหม่นะ มีโอกาสที่จะโยกย้ายงานนะ หรือบางคนเนี่ยอยากคิดไปอยู่ต่างแดนเลยค่ะ นะคะ อยากจะปรึกษา ญาติมิตรที่อยู่ต่างแดนว่าเอ้ยอยากจะไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ชาวราศีกุมจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ก็คือเบื่อหน่าย กับที่ทำงานเดิมที่เป็นอยู่นะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินค่ะ ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่าย เป็นปัญหาที่ว่า ปัญหาคือ มันก็เรื่องของเงินที่อาจจะ มีญาติพี่น้องหรือว่า เนี่ยค่ะไพ่นี้มาตอกย้ำมาอยู่ใกล้กับไพ่ของการเงิน นะคะ ก็คือหนี้สิน ภาระปัญหาหนี้สินที่มันมีอยู่มันยังแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าการเงินมันอาจจะติดขัดนิดนึงในเดือนกันยายน แต่ท่านก็ยังมีทางออก ตัวท่านเองอาจจะเริ่มที่จะ มีกฎระเบียบในการใช้เงินมากขึ้น ประหยัดมากขึ้นนะคะ และก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความช่วยเหลือนะคะ ท่านอาจจะประหยัดเงินนะคะ อยู่คือไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่อก่อนนะ นี่เรื่องของความรักค่ะ เรื่องของความรัก มันก็เป็นปัญหาหนักใจนิดนึงค่ะ นะ ถ้าเอาความรักของคนมีครอบครัว มันก็เกิดจากการหวาดระแวงกัน การหวาดระแวง การไม่ เหมือนกับมอง มันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาเรื้อรังอ่ะ คือเหมือนท่านน่ะไปมองว่าคู่ครองอ่ะโกหกท่าน ท่านอาจจะไปเห็นความจริงอะไรบางอย่าง แต่จะบอกว่าถ้าท่าน ปิดหูปิดตาบ้างนะคะ คือการงานมันก็เครียดอยู่แล้วอะนะคะ การเงินมันก็ใช้จ่ายเยอะอยู่แล้ว ความรักบางทีปิดหูปิดตาบ้าง ไม่ฟังอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรบ้าง มันจะทำให้ท่านพอมีความสุขได้บ้างนะคะ นะ ถ้าความรักของคนมีคู่ เพราะว่าคู่ครองท่านน่ะ อาจจะอารมณ์ร้อนกับท่าน แล้วก็ไปเปลี่ยนนิสัยหรือไปบอกเขาว่าให้ทำอย่างนี้ เขาดูแล้วจะเปลี่ยนยากนิดนึง นะคะ มันทำให้ท่านทุกข์ใจเปล่าๆ นี่มาในเรื่องของความรักของคนที่คบหาดูใจกันมา มันจะเกิดการพลิกผันได้ค่ะ เพราะว่า คนรักอ่ะ กำลังกลับกลายว่าไปแอบ คบหาดูใจกับคนอื่น หรือคนมิตรเก่าของเขา หรือของเธอ นะคะ แต่มันเป็นอย่างนี้ค่ะว่า มันเป็นแบบเหมือนมองท่านน่ะดูแย่ไปละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเหมือนท่านน่ะมีปัญหามากมาย คือพูดง่ายคนรักอาจจะบอกว่าอยู่กับท่านแล้วไม่มีความสุข ไม่ว่าจะงานเงิน ท่านก็ดูแล้วให้ความสุขกับคนรักไม่ได้ คือพูดง่ายว่าคนรักไปมีคนใหม่ที่ นำความสุขให้เขาหรือเธอมากกว่า ถามว่าท่านทุกข์ไหม ท่านตัดใจได้ไหม ท่านตัดใจไม่ได้ ท่านก็พยายามมุ่งมั่นทำมาหากินหรืออยากจะพิสูจน์ให้รู้ว่า ท่านน่ะรักแท้นะ ท่านน่ะพยายามจะทำงานหาเงินเหนื่อยเพื่อคนรักนะ ขอโอกาส มันเกิดความทุกข์กับท่านมากเลยนะคะ บางทีเนี่ยนี่คือความทุกข์ท่านเลยว่าคนรักปีจากเพราะว่า ศักยภาพหรือสถานะมันต่างกันอะไรเงี้ยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ความรักของท่านมันยังไม่ได้บทสรุปว่าเขาจะจากท่านหรอก เพียงแค่ว่า มันเหมือนกับท่านเริ่มมองเห็นว่าคนรักเนี่ยเริ่มไม่เอาใจมาที่ท่านแล้ว แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ ขอให้อยู่กับตัวเองแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ ที่มันเป็นปัญหาใหญ่ คือพูดง่ายชาวราศีกุมเนี่ยอยู่กับตัวเองแล้วก็จัดการเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆก่อนนะคะ ไม่งั้นท่านจะล้มป่วยได้นะคะ กำลังใจของท่านนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ท่านก้าวเดินต่อ ถ้าท่านหากำลังใจจากคนรอบข้างไม่ได้ ท่านต้องหากำลังใจจากตัวท่านเองให้ได้ในเดือนกันยายนนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะค่ะ วันนี้หมอดูก้อยก็ขอจบการดูดวงสำหรับชาวราศีกุมไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ